อ๋อลูกเป็นลีเหรอ
บ้าขายไก่ย่าง
แล้ว ขึ้นมาก็ไม่
นี่ มี ไอวีกับไอวัน
มึงยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เรื่องมึงยังไม่หมดอีกเหรอ
เล่ามาเหอะผมชอบเรื่องจังไรดี
แล้ว
มึงมีแต่เรื่องอัปปีทั้งนั้นเลยว่ะ
ตลกส้นตีนเล่นกันซะเด็กตายคาปาก
เด็กหลับเด็กหลับ
รับ
พอได้ครับ
ตายตั้งคณะที่แล้ว
มีไอวีกับไอวัน
ทำไม
ไอวีกับไอวันเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันแต่ไอวีเนี่ยแม่งตาบอดไอวันนี่ตาดี
เออ
ทีนี้ฝนมันเกิดตกไอวีก็บอกเฮ้ยไอวันตากูไม่เห็นพากูหนีทีเร็ว
มานะ
ไอวันก็จูงมือไอวีบินไปบินมาบินไปบินมาไม่รู้จะไปแอบที่ไหนไปแอบในหอยช้าง
ที่ดีซะด้วย
ทีนี้ที่มันอับไอวีก็บอกเฮ้ยวันตากูมองไม่เห็นมึงพากูมาแอบที่ไหนเนี่ยแม่งเหม็นอับชิบเป๋งเลยไอวันบอกมึงจะโวยวายทำไมมึงก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวกูบอกมึงเองแหละพอฝนหายตกไอวันมันก็พาไอวีบินออกมานี่ไอวีเขาไม่เลิกสงสัยเขาบอกไอวันกูถามจริงที่ไปแอบเมื่อกี้นะมันที่ไหนแน่วะเพื่อน
มา
ไอวันก็รำคาญบอกกูบอกมึงก็ได้สัตว์ที่แอบเมื่อกี้เนี่ยจิ๋มช้าง
โอ้ย
ไอวีแม่งตบไอวันพัวไอสัตว์ทำไมไม่บอกกูว่าจิ๋มช้างลูกงี้เด้าแม่งหัวทิ่มไปแล้ว
มึงพาไปนอนทั้งครอบครัวช้างยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
พอไหมแต่
แหม
มีอีกเรื่อง
เฮ้ย พอทีละมึงมีเรื่องอัปปีเยอะไว้นี่
เล่า